ค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะ หัวข้อโจทย์ปัญหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ โจทย์ปัญหาร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ วันนี้คุณครูจะมาสอนกรณีที่โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นร้อยละเท่าใดนะคะ โดยจะไม่มีโจทย์อย่างอื่นมาปนเลยเนาะ จะมีแค่โจทย์นี้ที่ตอนท้ายโจทย์จะถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นร้อยละเท่าใด ครูจะสอนไปทีละกรณี ครูกลัวเด็กๆงงนะคะ ค่อยๆไปทีละอย่าง โอเคค่ะ มาดูตัวอย่างกันเลย เช่น โจทย์บอกว่าผลการสำรวจจำนวนสมาชิกชมรมกีฬาของนักเรียน หนึ่งร้อย คน พบว่าชมรมบาสเกตบอลมี ยี่สิบหก คน ชมรมฟุตบอลมี สามสิบสอง คน ที่เหลือเป็นสมาชิกชมรมวอลเลย์บอล ข้อหนึ่ง สมาชิกชมรมบาสเกตบอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด ข้อสอง สมาชิกชมรมวอลเลย์บอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด อันนี้เราจะต้องแยกหาระหว่างข้อหนึ่งกับข้อสองนะคะ ซึ่งมันไม่ยากเลย ไปดูที่ข้อหนึ่งก่อนเลยค่ะ อ่ะ ไปดูที่ข้อหนึ่งก่อนนะคะ ข้อหนึ่งโจทย์ถามว่าสมาชิกชมรมบาสเกตบอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เด็กๆสังเกตที่คำว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดนะคะ เนี่ยคือโจทย์ถามแบบนี้ แสดงว่าหนูจะต้องตอบให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ โอเคเนาะ อ่ะ มาเช็คว่าเวลาทำให้ทำยังไง โจทย์พูดถึงอะไร สมาชิกชมรมบาสเกตบอลใช่ไหมคะ สมาชิกชมรมบาสเกตบอลเราก็ไปเช็คที่โจทย์ค่ะ บาสเกตบอลของเราชมรมบาสเกตบอลมีทั้งหมด ยี่สิบหก คนนะคะ อ่า ชมรมบาสเกตบอล อ่ะ ชมรมบาสเกตบอลมี ยี่สิบหก คนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ดังนี้ค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ ได้ ให้เราเอาสิ่งที่โจทย์ถามหรือสิ่งที่โจทย์พูดถึงเนี่ย เอามาเขียนเป็นเศษส่วนก่อนนะคะ ได้ ยี่สิบหก ส่วนอะไร เราก็มาดูว่าต้องส่วนอะไร ดูค่ะ ดูประโยคคำถาม โจทย์ถามคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมดนั่นแหละค่ะ คือเราจะต้องเอาจำนวนของสมาชิกชมรมบาสเกตบอลไปส่วนด้วยจำนวนสมาชิกของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งนักเรียนทั้งหมดของ ชมรมกีฬาตรงนี้นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อย คน อ่า มีด้วยกันทั้งหมด หนึ่งร้อย คน เนี่ย นักเรียนทั้งหมดมีเท่าไหร่ เราก็ไปตามหาในโจทย์ข้างต้นว่ามีทั้งหมดกี่คน มี หนึ่งร้อย ก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง แต่ถ้าเขาบอกว่ามีทั้งหมด แปดร้อย คน หรือมีทั้งหมด สี่สิบห้า คน ก็ต้องส่วนด้วยตัวนั้นในตัวส่วนนะคะ พอเราคิดเป็นแบบนี้เสร็จแล้วทุกครั้งที่โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ หรือคิดเป็นร้อยละเท่าใด เราจะต้องคูณร้อยเข้าไปทุกครั้งนะคะ ย้ำว่าคูณร้อยเข้าไปทุกครั้ง ถ้าตัดทอนได้ก็ตัด อ่ะ หนึ่งร้อย ตัด หนึ่งร้อย ถูกไหมคะ ก็ได้คำตอบแล้วค่ะว่า ยี่สิบหก เปอร์เซ็นต์ นี่คือข้อหนึ่งของเรานะคะ ง่ายๆ ง่ายมากเลยเด็กๆ ง่ายมาก ต่อไปมาดูข้อสองค่ะ ชมรมสมาชิกวอลเลย์บอลคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเรียนทั้งหมด เช็คค่ะ พูดถึงชมรมวอลเลย์บอล ซึ่งตอนนี้โจทย์ให้มาเนี่ย เรายังไม่ได้หาวอลเลย์บอลเลยใช่ไหม มันมีแค่ฟุตบอลแล้วก็บาสเกตบอล เราก็หาสมาชิกชมรมวอลเลย์บอลได้จาก อ่า ได้จากอะไรล่ะคะ ก็มีสมาชิกทั้งหมด หนึ่งร้อย คน หัก บาสเกตบอลกับฟุตบอลออก เอามารวมกันนะคะเนี่ย ยี่สิบหก กับ สามสิบสอง จาก หนึ่งร้อย คน มีบาสเกตบอลไปแล้ว ยี่สิบหก คน มีฟุตบอลไปแล้ว สามสิบสอง คนนะคะ เราก็แค่ลบออก แค่นั้นเอง อ่ะ เอา หนึ่งร้อย ลบสมาชิกชมรมบาสเกตบอล แล้วก็ลบสมาชิกชมรมฟุตบอลออก ก็เหลือเป็นนักวอลเลย์อยู่ทั้งหมด สี่สิบสอง คนนะคะ ก็เอามาคิด เป็นเปอร์เซ็นต์นะคะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ได้ อ่า พูดถึงวอลเลย์ ก็เอาจำนวนสมาชิกนักวอลเลย์คือ สี่สิบสอง คน ส่วนด้วยอะไรคะ ไปเช็คของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งทั้งหมดมี หนึ่งร้อย คน ก็ส่วนด้วย หนึ่งร้อย แล้วทุกครั้งที่ถามหาเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเท่าใด ให้คูณ หนึ่งร้อย เข้าไปเสมอนะคะ ตัดทอนได้ตัด เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ สี่สิบสอง เปอร์เซ็นต์ นั่นเองค่ะ ง่ายใช่ไหมคะ โจทย์แบบนี้ง่ายมากเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปลองดูตัวอย่างถัดไปนะคะ ข้อนี้มีคำว่าทั้งร้อยละและเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะแปลกๆไปหน่อยก็คือคำถามข้อที่สองนะคะ มาดูค่ะทีละอันทีละอย่าง ข้อแรกเลย ตอบคำถามข้อแรก ลุงต้อยปลูกเงาะคิดเป็นร้อยละเท่าใดของต้นไม้ทั้งหมด เราก็ต้องไปหาก่อนค่ะ หาเงาะได้จากมีต้นไม้ทั้งหมด หนึ่งร้อย ต้นนะคะ ลบที่ปลูกทุเรียนไป ยี่สิบหก ต้น แล้วก็ลบที่ปลูกมังคุดไป สี่สิบห้า ต้น ทำไมถึงลบออกก็เพราะว่าเขาปลูกไปแล้ว ที่เหลือมันเป็นเงาะ เราก็ มาหากันนะคะ หนึ่งร้อย ลบด้วย ยี่สิบหก นะคะ แล้วก็ลบด้วย สี่สิบห้า เหลือ ยี่สิบเก้า ต้นนะคะ เพราะฉะนั้นปลูกเงาะ ยี่สิบเก้า ต้น โอเคนะคะ ถ้าปลูกเงาะ ยี่สิบเก้า ต้น โจทย์ถามว่าคิดเป็นร้อยละเท่าใดของต้นไม้ทั้งหมด เอามาคิดร้อยละก็เอา ยี่สิบเก้า ส่วนด้วยต้นไม้ทั้งหมดตามโจทย์เลยนะคะ ต้นไม้ทั้งหมดคือ หนึ่งร้อย แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย เพราะโจทย์ถามว่าเป็นร้อยละเท่าใด ย้ำอีกรอบหนึ่งค่ะ เวลาโจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นร้อยละเท่าใด จะต้องคูณ หนึ่งร้อย เข้าเสมอนะคะ ตัดทอนได้ให้ตัด เพราะฉะนั้นข้อนี้เงาะคิดเป็น ยี่สิบ อ่ะ เขาถามเป็นร้อยละก็ต้องตอบเป็นร้อยละ เงาะคิดเป็นร้อยละ ยี่สิบเก้า นะคะ ของต้นไม้ทั้งหมด ก็ตอบแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ ต่อไปมาดู มาดูคำถามข้อที่สองของเรานะคะ คำถามข้อที่สอง โจทย์ถามว่าลุงต๋อยปลูกมังคุดคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปลูกเงาะ เขาพูดถึงปลูกมังคุด เราก็เอาจำนวนของมังคุดก็คือ สี่สิบห้า ต้น เขียนลงไปค่ะ อ่า มังคุด คือ สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบห้า ต้น ของอะไรทีเนี้ย ในส่วนของข้อสอง เขาบอกว่าของการปลูกเงาะ ซึ่งเงาะของเรามันคือ ยี่สิบเก้า ต้น ก็เลยเป็น สี่สิบห้า ส่วนด้วย ยี่สิบเก้า นะคะ สี่สิบห้า ส่วนด้วย ยี่สิบเก้า แล้วถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ ก็คูณ หนึ่งร้อย เข้าไปแค่นั้นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตัดทอนไม่ได้นะคะ ข้อนี้ตัดทอนไม่ได้ เราก็หาร แล้วก็คูณตามปกติเลยนะคะ อ่า ก็ได้คำตอบคือ คิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถ้าข้อไหนมันเป็นทศนิยมก็ต้องตอบเป็นทศนิยมนะคะ ลูกไม่ต้องซีเรียส เนาะ มันจะมากกว่า หนึ่งร้อย ก็ตอบได้ไม่ผิดคำตอบออกมายังไงให้ตอบอย่างนั้นนะคะเด็กๆ โอเค หลักการของวันนี้ก็คือ การแก้โจทย์ปัญหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์ในกรณีที่โจทย์ถามว่าคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์หรือคิดเป็นร้อยละเท่าใด ไม่ยากเลย โจทย์ถามอะไรเอาตรงนั้นเป็นตัวเศษ แล้วตัวส่วนเอามาจากไหน ตัวส่วนเอามาจากสิ่งที่โจทย์ถามหานะคะ ของอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ย เอามาเป็นตัวส่วนกันนะคะ เอามาเป็นตัวส่วน จากนั้นสุดท้ายต้องคูณ หนึ่งร้อย เข้าทุกครั้ง แล้วก็คำนวณตัดทอนบวกลบ อ่า ตัดทอนคูณหารอะไรเรียบร้อยก็ได้คำตอบแค่นั้นเองนะคะ ไม่ยากเลย เมื่อจบคลิปนี้แล้วนะคะ ให้เด็กๆทุกคนทำแบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสาม ค่ะ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัดที่ ห้าจุดสาม หน้า ยี่สิบ นะคะ ลองทำดูค่ะ หน้าเดียวมีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อนะคะ สาม ข้อเด็กๆลองทำดูสงสัยตรงไหนถามครูได้ตลอดเลยนะคะ